หน่วยสีสันสวยงาม เรื่อง แม่สีและการผสมสี ครูผู้สอน คุณครูสุมาลี เจ๊วัง หรือคุณครู kuakreema สอนสายชั้นระดับอนุบาลสอง อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มาพบกับคุณครู kuakreema กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ คุณครู kuakreema ก็จะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เรามาฟังเพลงพร้อมๆกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ท้องฟ้าสดใสสี blue ต้นไม้ชูใบเขียวสี green แพนด้ามาจากเมืองจีนสี black and white กล้วยหอมจอมซนสี yellow ช้างป่าตัวโตสี gray ตัวตุนจอมเกเรนั้นมีสี brown หมูน้อยใจดีสี pink องุ่นน่ากินสี purple เด็กๆจำไว้ให้ดี สีสันสดใสมากมาย แล้วเรามาพบกันใหม่ บ๊ายบาย ท้องฟ้าสดใสสี blue ต้นไม้ชูใบเขียวสี green แพนด้ามาจากเมืองจีนสี black and white กล้วยหอมจอมซนสี yellow ช้างป่าตัวโตสี gray ตัวตุนจอมเกเรนั้นมีสี brown หมูน้อยใจดีสี pink องุ่นน่ากินสี purple เด็กๆจำไว้ให้ดี สีสันสดใสมากมาย แล้วเรามาพบกันใหม่ บ๊ายบาย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ คุณครูอยากทราบว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีชื่อว่าเพลงอะไรคะ แล้วก็กล่าวเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ทราบไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ควักจะบอกให้นะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงสี Color นั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ เขาก็จะกล่าวเกี่ยวกับบรรดาสีต่างๆนั่นเองค่ะวันนี้นะคะ คุณครูkuakreemaจึงมาแนะนำให้เด็กรู้จักกับพี่เสือค่ะ พี่เสือนะคะ จะพาเด็กมารู้จักเกี่ยวกับอะไรคะ แม่สีและการผสมสีค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังพี่เสือกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วงจรสี วงจรสีมีทั้งหมดสามขั้นด้วยกันครับ สีขั้นที่หนึ่งหรือเรียกว่าแม่สีก็ได้นะครับ มีอยู่ด้วยกันสามสี น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่ามีสีอะไรบ้าง ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนั่นเองล่ะครับ โดยที่สีแดงนี้พี่สิงโตจะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับพวกผักและผลไม้ น้องๆลองทายกันดูนะครับ เช่น มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ และพริกนั่นเองครับ ส่วนสีเหลือง พี่สิงโตจะขอยกตัวอย่างเป็นดอกไม้นะครับ เช่น ดอกทานตะวัน ดอกดาวเรือง และมีอะไรบ้างนะ สีสุดท้าย สีน้ำเงิน ถ้าพูดถึงสีนี้ น้องๆ จะนึกถึงอะไรกันบ้างนะ ถ้าเป็นพี่สิงโตแล้ว พี่สิงโตจะนึกถึงปากกาเป็นอย่างแรกเลย เพราะน้องๆ ต้องใช้กันทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้น้องๆ จำกันได้หรือยังครับ ต่อไปจะเป็นสีขั้นที่สองครับ หมายถึงสีที่เกิดขึ้นจากสีขั้นที่หนึ่ง นั่นก็ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน นำมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ จะทำให้เกิดสีใหม่สามสี ได้แก่ สีแดงผสมกับสีเหลืองเป็น สีส้ม สีแดงผสมกับสีน้ำเงิน เป็น สีม่วง สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน เป็น สีเขียวนั่นเองล่ะครับ สีส้ม ถ้าน้องๆเห็นสีส้มแล้ว น้องๆจะนึกถึงอะไรกันบ้างครับ มีส้มแล้วก็แครอทนั่นเอง สีม่วง พี่สิงโตเห็นแล้วคิดว่าน่าจะเป็น องุ่นนะครับ ส่วนสีเขียวมีอะไรบ้างนะ พี่สิงโตอยากให้น้องๆนึกภาพเป็นแอปเปิลเขียวนะครับ คราวนี้เราก็ได้รู้จักกับสีขั้นที่หนึ่งและสีขั้นที่สองไปแล้ว ใช่ไหมล่ะครับน้องๆ ต่อไปเป็นการผสมสีโดยการเอาสีขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองมาผสมกันจนเกิดเป็นสีขั้นที่สามนั่นเองล่ะครับ น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีสีอะไรกันบ้าง สีขั้นที่สามคือสีที่เกิดขึ้นจากสีขั้นที่หนึ่งได้แก่ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน มาผสมกับสีขั้นที่สองนั่นก็คือ สีส้ม สีม่วง และสีเขียว ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ จะได้สีเพิ่มอีกตั้งหกสีด้วยกัน นั่นก็คือ สีแดงผสมกับสีส้มได้เป็น สีส้มแดง สีเหลืองผสมกับสีส้มได้เป็น สีส้มเหลือง สีเหลืองผสมกับสีเขียวได้เป็น สีเขียวเหลือง สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวได้เป็น สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงได้เป็นสี ม่วงน้ำเงิน และสีสุดท้าย สีแดงผสมกับสีม่วงได้เป็น สีม่วงแดงครับผม เอาละครับทั้งหมดนี้คือเรื่องของวงจรสี เราจะมาดูภาพรวมของสีกันนะครับ ตามวงจรสีนี้เลย แม่สีขั้นที่หนึ่ง แม่สีขั้นที่สอง และแม่สีขั้นที่สาม นี่คือทั้งหมดของวงจรสี ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง สีนั่นเองแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ กับการผสมสีของแต่ละขั้น เห็นไหมล่ะครับ ว่ามันไม่ได้ยากเลย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ฟังพี่เสือกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ที่ให้ความรู้กับเรา แล้วเด็กล่ะคะ รู้จักแม่สีและการผสมสีกันหรือยัง พี่เสือนะคะ กระซิบกับคุณครูมาว่า วันนี้นะเด็กๆตั้งใจฟังกันน่าดู แล้วก็น่ารักอีกด้วยแหละ คุณครูkuakreemaเลยยกนิ้วโป้งให้เด็กๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูkuakreemaคงต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ต่อไปเด็กๆจะเรียนรู้เรื่องอะไร กับคุณครูท่านไหนนะคะ เด็กๆคอยติดตามกันเหมือนเดิมค่ะ ครูคงต้องลาแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายค่ะ